โอเคสรุปเมื่อกี้ได้จบไหม เมื่อกี้ได้จบปะ จบแหละน่าจะเป็นจังหวะแผนกล้องไปหาอ่าอุซึกุชิเซนไป เรียกชื่อใหญ่จะหมายเลยเออน่าจะแบบจังหวะแผนกล้องไปแล้วก็หันกลับมาเลยหายไปเลยเพราะนั้นก็น่าจะได้จบแหละคิดว่าน่าจะได้จบสัปดาห์นี้นี่คิดว่าจะไม่มีแล้วนะแต่แต่ก็ยังมีอยู่นะเล็บอะ เราจะเรื่องนั้นแล้วผมลืมละคุโรโกะนั่นแหละตอนนี้ก็ครบสิบสองไปเรียบร้อยละตอนหน้าก็น่าจะอีเวนต์เอออีเวนต์สักอย่างหนึ่งแต่ก็คิดอยู่ว่าจะอีเวนต์อะไรดีสำหรับสาวขี้อายอย่างเธอ นึกไม่ค่อยออกเลยเปิดตาไงเอออาจจะเป็นแบบอีเวนต์อะไรสักอย่างที่แบบเปิดตาก็ได้นะไหนๆก็ครบห้าคนแล้วจัดอันดับความชอบทั้งห้าคนหน่อยดีกว่าปะ เดี๋ยวขอหาพร็อพแป๊บมาจัดระดับกันดีกว่าวะคนแรกก่อนเลยคุรุมิคุรุมินี่อาจจะเรียกว่าในบรรดาแฟนสาวทั้งห้าคนน่ะผมชอบคุรุมิสุดแล้วนะนับหมายถึงแค่เรื่องหน้าตานะมันจะอธิบายยังไงวะเพราะว่าถ้าจะบอกว่าสวยมันก็แฟนสาวมันก็สวยทุกคนอ่ะเอออาจารย์ก็วาดออกมาสวยนะเดเมก็ทำออกมาสวยด้วยแต่แบบว่าแค่รู้สึกว่าส่วนตัวรู้สึกชอบคุรุมิสุดแล้วอะเพราะฉะนั้นก็ คุรุมิอันดับหนึ่งไปก่อนต่อไปคุณเมดคุณเมดนี่เรียกว่าจะเห็นหน้าค่าตากันตั้งแต่เซีซั่นหนึ่งแล้วเนาะแต่ก็นั่นแหละคิดว่าหลายๆคนต่อให้ไม่ได้อ่านมังงะต่อให้แบบว่าไม่คิดว่าเป็นแฟนสาวคนต่อไปแต่ผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากให้เป็น <laughs> ใช่ไหมล่ะต่อให้ไม่คิดว่าเป็นแฟนสาวคนต่อไปไหมไม่รู้แต่ผมเชื่อว่ามันต้องมีคนอยากให้เป็นแล้วก็ pattern ที่อาจจะแบบไม่ทันคิดกันก็ได้แต่พอมาดูในเรื่องนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็คงมีคนคิดเหมือนกันว่า pattern ของของคุณเมดเนี่ยต้องเป็นการลืมตาแน่ๆแล้วมันก็ใช่จริงๆคุณเมดเนี่ยเอาจริงสวยมากเลยนะคุณเมดนี่ก็เป็นสไตล์แบบสาวเรียบร้อยอาจจะดูจริงๆคุณเมดอาจจะดูแบบว่าเป็นคนที่แบบปกติมากแต่ก็มีความแบบไม่ปกติเหมือนกันนะตรงที่ถ้าเกิดสมมติฮาริสั่งอะไรเนี่ยทำได้หมดเลยถึงแม้ว่าฮาริสั่งเขาอาจจะแบบไม่ไปสั่งอะไรแปลกๆแต่ว่าถึงขั้น จะว่าสั่งไม่แปลกก็ไม่ถูกอ่ะเอาว่าอะไรที่แบบอันตรายเกินไปหรืออะไรเงี้ยถึงแม้ฮาริซังเขาจะไม่สั่งกันอยู่แล้วแต่ว่าคุณเมดก็พร้อมที่จะแบบยอมทำให้ได้ชีวิตคุณเมดก็ทำได้อะไรเงี้ย
なぜこのような無茶を。主からのご命令でもないのに。
命令だったらやって当然みたいな危険思想やめとけよ。
ถึงแม้มันจะดูแบบว่าเออดูแบบค่อนข้างแปลกนะยอมทำได้ขนาดนั้นแต่ว่าก็มองอีกมุมหนึ่งอาจจะเรียกว่าคุณเมดนี่เป็นคนที่รักเจ้านายมากถึงขั้นแบบยอมแลกชีวิตตัวเองได้อะไรอย่างงี้ สามไปก่อนสามไปก่อนการจัด playlist หลังจากนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้แล้วแต่อารมณ์คนจัด <laughs> ต่อไปซูโตอิคุคนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจาก เอ็ม เต็มตัว <laughs> เออ เอ็ม เต็มตัวไม่มีอะไรมากกว่านั้นซูโตอิคุนี่ก็เป็นเอ่อสาวสไตล์แบบนักกีฬาใช่ไหมสาวนักกีฬาที่ค่อนข้างรักความเจ็บปวด <laughs> เอ่อเรื่องรสนิยมมันเป็นเรื่องส่วนตัวไงเพราะฉะนั้นเราไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องการเป็น เอ็ม ของซูโตอยู่แล้ว เกิดมากูก็ไม่เคยจัด playlist ด้วย C ก่อน เอาไว้ C ก่อน ส่วนมิมิมิซานีอันนี้ก็เรียกว่าเป็นคนที่อย่างที่ผมเคยทำคลิปบอกไว้แล้วแหละว่าเป็นคนมั่นหน้าแต่ทัศนคติดี คือคนนี้เนี่ยเอาจริงผมอาจจะแบบสวยสวยมากเลยแหละ สวยสมกับชื่อเขาแหละ แต่ว่าถ้าถามเรื่องความชอบผมอาจจะไม่ได้ชอบมีมิมี่อะไรขนาดนั้น แต่สิ่งที่ทำให้ผมชอบมีมิมี่เนี่ยคือเรื่องทัศนคติ เอาจริงในตอนแรกผมอาจจะรู้สึกแค่ว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจเพราะความสวยอะไรเฉย แต่นั่นแหละหลังจากที่ได้เห็นการกระทำของเธอ ความคิดของเธอ เธอสวยขึ้นมามากกว่าเดิมอ่ะเป็นเพราะความพยายาม เป็นเพราะความคิดของเธอ เออ ก็เลยแบบว่า นะ อันดับสอง ชอบคนนี้ชอบเพราะทัศนคติแล้วการกระทำของเธอล้วนๆเลย ส่วนเมเมนี่ก็สาวขี้อายใช่ไหมมีแบบผมปิดตาที่ยังไม่ยอมให้เห็นลูกตาสักที ถึงแม้จะ spark แล้วก็ยังไม่เอาเราเห็นนะ คาดว่าเราจะได้เห็นในอาทิตย์หน้า คนนี้ คนนี้เป็นสาวแบบว่าขี้อายไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ถึงแม้ว่าผมอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกสนใจกับแฟนสาวคนนี้มากเท่าไหร่ แต่ว่ารวมๆเลยคือน่ารัก เออ น่ารักมาก แต่ว่าจริงๆการจัดตารางนี้มันไม่ถูกหรอก การจัดตารางที่ถูกต้องสำหรับเรื่อง kiminokotogadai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 sukina เนี่ย ต้องจัดอย่างนี้ฮะ นี่คือวิธีถูกต้อง จัดแบบเรียงหนึ่งถึงห้าเนี่ยไม่ถูกต้อง ต้องจัดแบบนี้ ถูกต้อง แล้ว แล้วถ้าเกิดใครดูมาถึงตรงเนี้ย แล้วมีคำถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยมึงจัดทำไม ผมก็ตอบได้เลยว่า นั่นสิ กูทำทำไม กูจัดทำไม ได้อะไร ไม่ได้ประโยชน์ ไม่ได้หาด้วย ไม่ได้อะไรเลย เออ นั่นแหละก็เห็นหลายช่องเขาเล่นกัน เราก็อยากเล่นบ้างอะนะ อยากรู้ว่ามันคืออะไรไง เรา เราเป็นค่อนข้างบื้อทาง ทางโซเชียลอะ เราก็อยากรู้ไงว่ามันคืออะไรอะนะ <laughs> ไหนๆแฟนสาวในซีซั่นนี้ก็ครบแล้วไง ก็เลยถือโอกาสมาลองเล่นเลยแล้วกันอะไรอย่างงี้ แต่ถ้าเอาจริงๆมันมี มันมีวิธีจัดอีกแบบหนึ่งที่ถูกต้องนะ เดี๋ยวผมจัดให้ดู อันเนี้ยคือถูกต้องที่แท้จริง เรนทาโร่แฟนสาว number one เลย อืม ได้ลองเล่น พอใจละ <laughs> ถ้าเกิดครั้งหน้าเผื่อมีอยากลองเล่นจัด tier list อีก อาจจะทำก็ได้นะ ซึ่งต่อให้ไม่มีใครขอแต่ผมอยากทำเดี๋ยวผมก็ทำเองแหละ เอาว่าไปละ จ้ะ
We can go, we can go, we can go. We can go, we can go, we can go. We can go, we can go, we can go.